เออเอออ่ะเอาออกก่อนเนาะเออเอาตากอ่ะไข่ร้อนตาก
อ๋อจะตักกับไข่
เออตากเอา
เออ
เก่งเก่ง
อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆใกล้สำเร็จแล้วครับ
เย็นๆครับ
อืม
ปึ๊บโอ้โหเก่งเก่งเย้
อืมเก่งจังเลยครับอีกหน่อยนึงอ๋อ
โอ้โหเอาตักตักโชว์ยายสิตักไข่ตักไข่ตักไข่ร้อนเปล่าอุ้ยเอาตักดิ เออตักไข่
อ่ะใกล้สำเร็จแล้วครับอีกหน่อยนึงครับเย
เออ เย้
เก่ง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 
โอ้โห
เอาเก่ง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 ตบมือตบมือตบมือ
เอาเทเองเทเอง เทเอง
อ๋อ
เท
อ๋อ
เอาว่าง ว่าง เอาตัก
แล้วเมื่อวานนี้นั่งรถไปนัดนะผมเปียกนะได้สระป่ะนะ
ตักนาว
หัวแตกแล้วนี่
ฮะ
โอ้โหเก่งด้วย
เมื่อกี้ล้มหัวแตก
ฮะเจ็บตรง
เจ็บ
เจ็บ
ไหนลูกเจ็บตรงไหน
เนี่ยแตก
บอกยายสิ
เนี่ย